สวัสดีครับ ผมโจ้ 2JB แล้ววันนี้เราอยู่ในช่วงอยากรีวิว โดยใน EP นี้นะครับก็อยู่กับตัวของ Alternative Strike Series กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยในคราวนี้เนี่ยอยู่กับตัวของ Strike Gundam Heliopolis Rollout Version นะครับ ซึ่ง Strike Gundam ในเวอร์ชันนี้นะครับ จะเป็น Strike Gundam ที่ไม่มีหมายเลขข้างกล่องเหมือนตัวอื่นๆนะครับ แต่จะเป็น Strike Gundam เพียงตัวเดียวที่สามารถหาซื้อได้ทั่วไปโดยไม่จำเป็นต้องผ่านพรีเมียมบันไดหรือพี่บันไดที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองนะครับ แต่ซื้อได้ทั่วไปของเขานะครับ ก็ยังคงความเอกลักษณ์ของ Alternative Strike Series ทุกตัวก็คือทั่วไปแต่ไม่ได้หาซื้อง่ายๆแน่นอนนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวของ Heliopolis Rollout Version ตัวนี้เนี่ยจะสามารถซื้อได้ที่ Tamashii Nation Store โตเกียวหรือก็คือที่อากิบาฮาระเท่านั้นนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดหน้ากล่องกันนะครับ ซึ่งหน้ากล่องนะครับก็จะเป็นกล่องสีดำนะครับ ไม่มีเขียน Metal Build ตัวใหญ่ตรงนี้เหมือนตัวอื่นนะครับ แต่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ Tamashii Nation Store ตัวใหญ่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีชื่อหุ่นตัวเล็กๆอยู่นะครับ แล้วก็มีโลโก้บันได แล้วก็ Tamashii Nation ด้านล่างนะครับ ส่วนด้านข้างกล่องนะครับ อย่างที่แจ้งไปก็คือจะไม่มีหมายเลขของตัว Strike เหมือนตัวอื่นๆนะครับ แต่จะมีบอกเพียงแค่ชื่อเท่านั้นนะ แล้วก็ด้านหลังนะครับ จะเป็น action ของ Strike นะครับ โดยที่พื้นผิวของกล่องเนี่ย จะเป็นลักษณะต่างกันนะ ตัวของรูป Strike เนี่ยจะเป็นผิวมันนะครับ ส่วนสีดำพวกนี้เนี่ยจะเป็นผิวด้านๆนะ ซึ่งก็ทำให้เพิ่มความพรีเมียมของกล่องเข้าไปได้พอสมควรนะครับ ตัวด้านข้างตัวนี้เขียน Tamashii Nation Store ตัวใหญ่อีกเช่นเคยนะครับ ซีรีส์ Metal Build นะครับ Gundam Seed แล้วก็ชื่อหุ่นนะครับ ตัวกล่องของ Metal Build Strike Gundam Heliopolis Rollout Version ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปแกะกล่องดูข้างในกันนะครับผมบอกค่าเสียหายของเจ้าตัวนี้กันก่อนดีกว่านะครับ ซึ่งเจ้า Strike Gundam Heliopolis Rollout Version ตัวนี้นะครับ ผมได้มาในราคาปกติเลยนะครับ หรือก็คือเดินเข้าไปซื้อที่ Tamashii Nation Store Akihabara เลยนะ ตัวราคาของเจ้า Strike ตัวนี้นะครับ จะอยู่ 19,800 เยนนะครับ หรือว่าถ้าคูณ rate ราคาของค่าเงินญี่ปุ่นณปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 0.25 นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ราคาประมาณ 5,000 บาทนะครับ ซึ่งราคาเบสเริ่มต้นของเขาเนี่ย ถ้าได้มาในราคาปกติเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยเทียบกับราคาที่มีขายอยู่ตามท้องตลาดณปัจจุบันนะครับ โอเคครับสำหรับ ตัวหน้ากล่องแล้วก็ราคาก็จะมี ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูข้างในกันว่าเจ้า Strike Gundam Heliopolis Rollout Version ตัวนี้เนี่ยจะมี หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ไปดูนะครับครับผมแกะกล่องออกมานะครับ ก็ตัวของ Strike Gundam ตัวนี้นะครับ ก็จะมีของ มาให้เท่านี้เลยนะครับ มี ตัวหุ่นหลักนะครับ ตรงนี้ใส่แพ็ค ตัวของโฟมมาลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ ห่อพลาสติกมาเล็กๆน้อยๆนะสำหรับตัวของ Strike นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกตัวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ตัวของ แผง ของเล่นเพิ่มเติมที่ให้มาเนี่ยจะมี แค่นี้นะครับ ก็จะมีตัวของฐาน 1 ฐานนะครับ พร้อมอะแดปเตอร์ต่างๆนะ แล้วก็ ตัวของมีดเขาสำรองโล่ปืน แล้วก็มือเปลี่ยนให้อีก 4 คู่นะครับ รวมที่ติดกับหุ่นก็คือมี มือ 5 คู่ ก็คือทั้งหมดที่ให้มานะครับ แล้วก็ สุดท้ายจะเป็นตัวของ คู่มือนะครับ ซึ่งคู่มือก็จะบอกว่า ให้อะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็บอกวิธี การต่อต่างๆ วิธีการเล่นกับฐานนะครับ เป็นคู่มือ กระดาษเพียงแค่ 3 แผ่นเท่านี้เลยนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับคู่มือเจ้า Strike Gundam Heliopolis Rollout Version นะครับ จะไม่มี วิธีการติดตั้งกับ Striker Pack ต่างๆนะครับ ไม่ได้มีให้เลยนะ วิธีการติดตั้งต่างๆเนี่ยจะต้องไปดูที่ คู่มือของแพ็คแต่ละตัวนะครับ โอเคครับ ตัวของข้างในกล่อง เจ้า Strike Heliopolis Rollout Version ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาดู detail จุดขยับของตัว Strike ในกล่องนี้กันครับผม ครับผมก็แกะกล่องกันออกมาแล้วนะครับสำหรับตัวของ Strike Gundam Heliopolis Version ตัวนี้นะครับความรู้สึกหลังจากแกะกล่องออกมาเนี่ยก็ยังคงเหมือนกับ Strike ตัวอื่นๆเลยนะครับ ก็คือรู้สึกได้ถึงชิ้นส่วน ที่เป็นโลหะนะครับ แล้วก็รู้สึกได้ ถึงน้ำหนัก ของตัวหุ่นนะว่า อย่างน้อยเนี่ยตัวหุ่นตัวนี้เนี่ยน่าจะการันตีว่า ตัวเขา ให้โลหะมาเยอะ แน่นอนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มดู detail กันนะครับ โดยอันดับแรกนะครับ detail ตรงส่วนหัวก็จะมีประมาณนี้นะครับ จะเห็นว่าลงสี สำเร็จมาหมดทุกจุดนะครับ ตามมาตรฐานของ Metal Build นะ แม้กระทั่งปืน กลเล็กๆ ตรงนี้นะครับ ก็ลงสีมาให้ แล้วเรียบร้อยนะครับ detail ตรง ส่วนหน้าอกนะครับ จะเป็นสีน้ำเงินสีแดงนะครับ ซึ่งสีน้ำเงินเนี่ยจะออกเมทัลลิก สะท้อนแสงเลื่อมๆประมาณนี้นะครับ มีชิ้นส่วน โลหะยื่นออกมา ชิ้นใหญ่เลยนะครับ ชิ้นนี้ กับชิ้นตรงคอนะ แล้วก็ ตัวสี ที่เป็นสีหลักของหุ่นเนี่ยจะเป็น สีขาวนะครับ ซึ่งสีขาวเนี่ยจะเป็นการพ่นด้านมานะ แล้วก็ เท่าที่สังเกตดูเนี่ย ตัวโทนสีของสีขาว strike ตัวนี้นะครับ จะเป็นสีขาวที่เป็น ขาวเลยนะ จะไม่ได้ออกขาวแบบมุกๆเหมือนกับ strike ฉลองครบรอบ 10 ปีนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นขาว ด้านๆ แล้วก็ จะไม่ได้มีโทนของสีขาวหลายเฉดสีนะครับ จะ เน้นไปที่สีขาวแบบเบสสีเดียวเลยนะครับ แล้วก็ decal ต่างๆนะครับ จะเป็น decal สีเงินนะครับ แล้วก็เป็นลายลักษณะ ประมาณนี้ นี่นะครับ ด้านหน้า แล้วก็ ด้านข้างนะ จากที่เห็นก็คือได้ชิ้นส่วนเหล็กมา เพียบเลยนะครับ ตรงไหล่ ตรงแขน ตรงนี้ก็เป็นโลหะทั้งหมดนะครับ ตรงส่วนขาตรงนี้ทั้งท่อนเลยนะครับ เป็นเอกลักษณ์ Strike อยู่แล้วนะครับ จับแล้วจะรู้สึกแข็งแรงกว่า Metal Build ตัวอื่นๆนะ นี่ด้านหลังนะครับ ก็ ตรงท่อตรงนี้ปิดเปิดได้นะครับ เพื่อใส่ Striker Pack ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีระบุ Number ใน Alternative Strike Series นะครับ แต่ว่าเขาก็ยังสามารถเล่นทุกแพ็ค ใน Alternative Strike Series ได้นะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวจะเป็นประมาณนี้โอเคต่อมามาดู จุดขยับกันบ้างนะครับ จุดขยับ ตรงส่วนหัวนะครับ หมุนได้ นะครับ แล้วก็มี แกนตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงคอเนี่ย แกนจะสามารถช่วยขยับโยก ขึ้นลง เอียงซ้ายขวาได้นิดหน่อยนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่เสริมขึ้นมานอกจาก ตัวของจอยนะ แต่ว่า เท่าที่ดูเนี่ยมันก็มีข้อเสียอยู่นะครับ ก็คือ สมมุติว่าเราจะปรับหน้าให้ตรงเหมือนตอนนี้เนี่ยผมจะปรับหน้าให้ตรงลักษณะแบบนี้ แต่ว่า แกนตรงนี้เนี่ยที่เป็นรองคอเนี่ย มันดันไม่หมุนตามกลับมานะ มันก็จะทำให้ เกิดความแปลกๆอย่างนี้นะครับ หน้าตรงแต่คอไม่ตรงนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ก็น่าจะทำให้จัดท่าได้ยากพอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้ เราแก้กันได้ ก็ค่อยๆ ขยับไปนะครับ โอเคต่อมามาดู ตัวของลำตัวกันบ้างนะครับ ตัวของลำตัวเนี่ย เอียงลำตัวได้นิดหน่อยนะครับ เอียงได้ประมาณนี้ นะครับ ลำตัว แล้วก็ ก้มลงได้ประมาณนี้ นะครับ เงยหน้าได้ ประมาณนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเลื่อนได้ตาม ก้มลงก็เลื่อนลงนะครับ เงยหน้าขึ้นก็เลื่อนขึ้นนะตรงหน้าอก ตรงนี้นะครับ มาดูแขน ยกได้ประมาณนี้นะครับติดเกาะไหล่แหละ แล้วก็ หมุนได้360องศานะครับ ตรงนี้ก็หมุนได้360องศาเช่นกันนะครับแต่จะแข็งสักนิดนึง นะแล้วก็ ข้อศอกพับได้สุด นะครับ แล้วก็มีตรงนี้เพิ่มเติมได้อีกนะ นี่มือหมุนได้ตาม จอยนะครับ360องศาแบบนี้ ต่อมามาดูจุดขยับตรงกระโปรงกันบ้างนะครับตรงกระโปรงของเขาเนี่ยกระโปรงเขาจะยกขึ้นมาได้ประมาณนี้นะแล้วก็ ส่วนเอว ยกได้แต่ว่า จะ หมุนซ้ายหมุนขวาไม่ได้นะครับแล้วก็ตอนยกเนี่ย ระวังชนตัวนี้เปิดขึ้นมานะเหมือนที่ผมชนอยู่เนี่ยตัวเก็บดาบ กระโปรงหลัง ยกได้นิดหน่อย ยกได้ประมาณนี้ครับ โอเคมาดูจุดขยับ ขากันต่อนะครับ จุดขยับขาขาเตะออกด้านข้างได้ ประมาณนี้นะครับ หมุนได้นะแต่ว่าแข็ง พอสมควรนะครับอันนี้ผมหมุนได้ แค่เท่านี้นะสำหรับ ขานะครับ เตะมาข้างหน้า ของผมเนี่ยเตะขึ้นมาได้ประมาณนี้ติดตรงกระโปรงและเพราะกระโปรงมัน เลื่อนขึ้นมาได้แค่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ เข่าเนี่ย พลิกกลับมาได้จนสุดจนชนลักษณะประมาณนี้เลยนะ จะเห็นว่า แกนตรงนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวหักเลยนะครับเป็นเหล็ก ทั้งดุ้นเลยนะเป็นจุดเด่นของ Strike จริงๆนะครับสำหรับ ชิ้นส่วนโลหะพวกแบกน้ำหนักพวกนี้นะ โอเคครับมาดูตัวของ เท้ากันบ้าง เท้า ปรับลงมาได้ประมาณนี้แล้วก็ขึ้นได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ หมุนซ้ายหมุนขวาได้นิดหน่อย นะครับโยกขึ้นโยกลงได้ตามจอยได้นิดหน่อยนะสำหรับเท้า ครับผมโดยรวมสำหรับ detail และจุดขยับของเจ้า Strike Gundam Heliopolis Rollout Version ก็จะมีประมาณนี้นะครับต่อมามาดูของที่ให้มา ในกล่อง เจ้า Strike ตัวนี้กันนะครับ โดยที่ อันดับแรกนะครับ สิ่งที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็นตัวของ มีดนะครับ ที่กางได้ลักษณะแบบนี้ นะครับ ลงสี สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับมีดตัวนี้นะ แล้วก็สามารถที่จะ นำไปใส่ที่กระโปรงด้านข้างของ Strike นะครับ เพื่อสามารถหยิบใช้ได้เหมือนในเรื่องนะ ต่อมานะครับเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Strike เช่นกันนะครับ ให้เขาสำรองครับ เป็นเขาสำรองลงสี สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มี detail รายละเอียดด้านหลังด้วยนะครับ ที่เป็นประมาณนี้ ต่อมาเป็นตัวโล่นะครับ ซึ่งตัวโล่อันนี้นะครับ ลงสีสำเร็จมาแล้วเช่นกัน เป็นสีแดง เมทัลลิกเงาๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดกับสีทอง แล้วก็สีขาวเนี่ยเป็น สีด้านนะครับ อย่างนี้เป็น detail ด้านหลังนะครับ ซึ่งก็จะมีตัวของที่จับนะครับ สามารถสไลด์ ขึ้นลงได้ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี รูจอยตรงนี้นะครับ ไว้ ใส่กับ ชิ้นนี้ พอประกบกันเสร็จปุ๊บเขาก็จะสามารถไปติด ที่ข้อศอกของ Strike ได้นะครับ ต่อมานะครับ beam rifle ลงสีมาให้แล้วเช่นกันนะครับ เป็นสีออกดำๆเทาๆแหละเป็นสีด้านนะครับ detail เป็นประมาณนี้นะครับ จุดขยับมีแค่ นี้นะครับ เป็นด้ามจับนะ โยกซ้ายโยกขวาได้ แล้วก็ ตัวส่วน พวกนี้เอาไว้ เหน็บเก็บไว้ที่ด้านหลังของ Strike ได้นะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นมือนะครับ โดยที่มือเนี่ย จะให้มาทั้งหมด 4 คู่ในกล่องนะครับ มีมือแบ แบบนี้นะครับ 1 คู่ มือกำแต่ว่า เป็นกำองศาแบบนี้นะครับ เหมือนกำ beam saber ตรงๆนะครับ 1 คู่ มีมือกำอีกเช่นกันแต่เป็นกำเฉียงๆ จะเห็นว่า องศาการกำเนี่ยเขาเฉียงไปแบบนี้นะครับ 1 คู่นะ แล้วก็ อีกคู่หนึ่งจะเป็น มือที่เอาไว้ยิงปืนนะครับจะมีนิ้วเหนี่ยวไกแบบนี้ ให้มาทั้งหมดในกล่องเนี่ยทั้งหมด4คู่นะครับแล้วก็ อีกคู่หนึ่งเนี่ยจะเป็นมือกำแล้วก็ตันนะครับไม่สามารถยัดอะไรเข้าไปในมือได้อีก1คู่ติดที่ตัวของ Strike ให้มาเลยเป็นทั้งหมด5คู่นะครับ แล้วก็ต่อมาตัวแผงสุดท้าย นะครับ จะเป็น แผงที่ให้ฐานนะครับซึ่งฐานเนี่ยก็เป็นฐานของ Strike ปกติเลยนะครับไม่ได้มีความแตกต่างนะเท่าที่ผมสังเกตนะครับกับฐาน Strike เวอร์ชันอื่นนะ ให้ตัวฐานมา ให้ตัวเสามานะครับเป็นเสามาตรฐานของ Metal Build นะกลไกทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ก็ให้ เสามาอีก1เสาอันนี้เป็นเสาที่ไว้ใช้ท่ายืนนะครับถ้าจะไม่ติดตัว action ขึ้นไปข้างบนนะจะยืนอยู่บนฐานเฉยๆก็ให้ใช้เสานี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็น อะแดปเตอร์ไว้ใช้สำหรับต่อฐานเข้ากับหุ่น2อันนะครับเป็นอะแดปเตอร์ เหมือนกับ Strike ตัวอื่นอีกเช่นกันนะครับ จะสามารถติดแค่ อันนี้ก็ได้นะครับก็คือ ด้านบนเนี่ยติดเข้าที่ด้านใต้ของ Strike นะครับแล้วก็รูด้านล่างเสียบเข้าที่ฐาน หรือว่า ถ้าต้องการเสริมเข้าไปก็สามารถประกบ แบบนี้เข้าไปได้นะครับซ้อนกัน2อันนะ ครับผมสำหรับการรีวิวตัว Strike Gundam Heliopolis Rollout Version ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นความเห็นส่วนตัวของผมเกี่ยวกับข้อดีข้อเสียที่ผมพบกับเจ้าตัวนี้นะครับ มาเริ่มที่ข้อดีกันก่อนนะครับ ข้อดีแรกนะครับก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของ Metal Build Strike ทุกตัวนะครับ ก็คือจุดขยับนะครับ แข็งแรงมีชิ้นส่วนโลหะที่ให้มาเยอะนะครับ เวลาเล่นเนี่ยไม่ต้องกลัว หักเลยนะครับ จุดที่บอบบางอย่างเช่นเขานะครับ ก็ให้มาสำรองอีกเช่นเคยนะครับ ไม่ได้มีการตัดชิ้นสำรองชิ้นนี้ออกไปนะ ข้อดีถัดมานะครับ นานๆทีจะได้พูดข้อดีนี้กับ Strike นะครับ ก็คือราคานะ ตัวของ Strike Gundam ตัวนี้นะครับ มีราคา base ตามที่เคยแจ้งไปนะครับ 19,800 เยนนะครับ คูณเป็นเงินบาทแบบคร่าวๆ 0.25 เนี่ยก็จะอยู่ที่ ราคาไม่ถึง 5,000 บาทนะครับ ซึ่งสำหรับ Strike ที่มีราคาประมาณนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า ราคาถูกมากนะครับ เทียบกับ Strike ตัวอื่นที่เป็นเวอร์ชัน P Bandai ในราคาณปัจจุบันตอนนี้นะ แล้วก็ข้อดีถัดมานะครับ detail รายละเอียดการแยกสีต่างๆนะครับ ให้มา ได้ดีนะครับ สำหรับ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมค่อนข้างชอบสีขาวของ Strike ตัวนี้นะ เป็นสีขาวลักษณะที่เป็นโทนเดียวไปเลยนะครับ เป็นสี ขาวด้านนะตัดกับ สีน้ำเงินแล้วก็สีแดงที่เป็นออก metallic หน่อยๆนะครับ ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบเวอร์ชันนี้มากกว่าเวอร์ชันฉลองครบรอบ 10 ปีที่เคยรีวิวไปนะครับสำหรับเวอร์ชันนั้นเนี่ย ตัวของ สีขาวเนี่ยมันจะมีโทนอื่นแทรกเข้ามาด้วย ซึ่งผมรู้สึกว่าแบบนี้มันสวยกว่านะ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของบุคคลนะครับ โอเค ข้อดีมีประมาณนี้นะครับ ต่อมามาฟังข้อเสียกันบ้างนะครับ ซึ่งข้อเสียของเจ้า Strike ตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่ายังคงข้อเสียเหมือนเดิมนะสำหรับตัว base หลัก Strike ทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Strike Alternative Strike ฉลองครบรอบ 10 ปี หรือว่าจะเป็น Strike Heliopolis Rollout Version ตัวนี้นะครับ มีข้อเสียนี้เหมือนกันหมดก็คือ ของที่ให้มาในกล่องเนี่ยมันน้อยมากเลยนะครับ มันเป็นหุ่นเฉยๆ เหมือนคุณซื้อมาแต่หุ่น แล้วก็ให้ปืนกับโล่มาเอฟเฟกต์ดาบยังไม่มีเลยนะครับสำหรับเจ้า Strike ตัวนี้เนี่ยตัวเอฟเฟกต์ดาบไปอยู่กับ L Striker นะครับก็ถ้าใครจะซื้อมาโดยที่ไม่ซื้อแพ็คเนี่ยก็ต้องบอกว่า ไม่สวยเลยนะครับ สำหรับเจ้า Strike ทุกตัวเลยนะ เป็นข้อเสีย ไม่ได้นับแค่ Heliopolis Rollout Version ตัวนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ข้อเสียถัดมานะครับ ซึ่งข้อเสียนี้เนี่ยจะสืบเนื่องมาจากข้อดีเหมือนกันนะ ก็คือข้อดีเนี่ยผมบอกว่าราคา Strike ตัวนี้เนี่ยมันถูกที่สุด ในกลุ่ม Strike ที่หาได้ณปัจจุบันนะครับ เนื่องด้วยว่ามันไม่ใช่เป็น Limited Edition แบบ P Bandai นะ แต่ว่า ถ้าใครไม่ได้มีโอกาสไปญี่ปุ่น ไม่ได้มีโอกาสไปอากิบาฮาร่า มันก็ยังเป็นตัวที่resale ราคา แรงอยู่ดีนะครับ สำหรับเจ้า Strike Heliopolis Rollout Version นะครับ ราคา resale ของมันเนี่ยน่าจะอยู่เกือบ 2 เท่าจากราคา base ที่ผม บอกไปนะสำหรับ Strike เวอร์ชันนี้นะครับ แล้วก็ ถึงแม้ว่าจะไปอากิบาฮาร่าแล้วแต่ก็ยังคงจะต้องพึ่งดวงนิดนึงว่า ไปชนกับช่วงที่มัน reproduct หรือเปล่านะครับ ซึ่งบังเอิญชาวแก๊งของเราเนี่ยที่ไป อากิบาฮาร่ากันเนี่ยบังเอิญรอบนี้ได้ไปเจอตอนมัน reproduct พอดีนะครับ โอเคครับสำหรับการรีวิว detail รายละเอียดจุดขยับข้อดีข้อเสียตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมก็จะจบประมาณเท่านี้นะครับสำหรับ Metal Build Strike Gundam Heliopolis Rollout Version นะครับ ถ้าผมพูดผิดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับ หรือว่าถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากจะพูดคุยอยากจะแลกเปลี่ยนข้อมูลหรือสอบถามอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าหากถูกใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พวกเรา 2JB Toy Collection กันด้วยนะครับ วันนี้ผมโจ้ 2JB ลาไปก่อน สวัสดีครับ